เออพอลืมเสียบปลั๊กพัดลม เดี๋ยวนะ บวกลบ S โอเค พอดีวันนั้นเซต เอ่อเขาเรียกอะไรนะ set speed set อี เอส ซี นะครับผม อ้าวสวัสดีครับ วันนี้มาทดสอบเล่นรถบังคับนะฮะตัวนี้เป็นงานซ่อม นะครับผมงานซ่อมก็คือเฟืองแตกลูกปืนแตกอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็รถ เอ่อมีอาการวิ่งติดติดดับๆสะดุดก็ค่อยๆซ่อมแก้ไขให้นะครับ ก็คือสวิตช์สวิตช์ไม่ค่อยดีแล้วนะก็อย่าไปยุ่งกับเขานะฮะเปิดทิ้งไว้เลย จะเล่นก็เสียบปลั๊กเอานะครับผมนี่เสียบปลั๊กแบบนี้นะครับ อันดับแรกก็คือเปิดรีโมทก่อนนะ เปิดรีโมทแล้วก็เสียบปลั๊กแบต อ่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมนะฮะ โช้คโช้คตรงนี้ก็คือสปริงเป็นค่า standard หมดเลยนะครับผมปรับนิ่มๆไว้นะครับ นะโช้คหน้าก็ปรับให้มันนิ่มอย่างนี้ไปเลยนะครับ คือถ้าอยากให้รถสูงขึ้นก็ย้ายตำแหน่งโช้ค ให้เข้ามาอยู่รูข้างในในนะครับ นะฮะ ลองค่อยๆไล่ดูนะครับผมให้รถมันสูงขึ้น นะฮะแต่ว่าสปริงจะต้องนิ่มอย่างนี้แบบนี้เท่านั้นนะครับ เพราะว่าสปริงนิ่มๆเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องการออกตัวอ่ามันจะลดแรงบิด พอเราออกตัวแล้วโอกาสที่รถจะสะบัดอะไรอย่างเงี้ยมันจะน้อยลงนะครับผมนะฮะ นะฮะ จริงๆโช้คมันจะต้องซับกว่านี้โยนปุ๊บเนี่ยมันจะต้องแบบปุ๊บมันจะต้องอยู่อย่างนี้นะฮะ ก็คือโช้คมันจะอ่าเขาเรียกอะไรยุบไวคืนช้า ยุบไวคืนช้านะฮะประเภทรถบังคับ หรือรถจริง ๆ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมผมก็ไม่เก่งรถของจริงนะของรถบังคับก็ไม่เก่งฮะแต่ก็พอจะเข้าใจบ้างนะครับผม นะครับพื้นฐานนะฮะ ทีนี้ก็คือ ตัวนี้ก็เป็นการ trim trim เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาวิ่งไม่ตรงกี่ซ้ายขวาก็ปรับ trim พอเราเรากดเนี่ย อ่าสมมุติว่าเรากดกดกดเนี่ยปุ๊บพอกดกด trim ได้ที่แล้วเนี่ยเราต้องกด enter ก่อนนะครับผม นะอย่าอย่ากดออกนะ ถ้ากดออกมันจะไม่จำค่าที่เราบันทึกแล้วกดเนี่ย enter อ่าแล้วเราก็ อ่า back เนี่ยมันก็จะเซฟ ค่าที่เรา trim ไว้ นะครับผมแค่นั้นเอง นะวิธีเล่นก็คือคันเร่ง กดถอยหลังหนึ่งครั้งรถจะไม่ถอยนะครับ มันจะเบรก ปล่อยมาค่ากลางแล้วก็อีกทีหนึ่งมันถึงจะถอยนะฮะคันเร่งก็ตามมือเรานะครับ เห็นไหมครับ กด กดถอยหลังหนึ่งครั้ง จะไม่ถอยจะเบรก อ่าผม เซตระบบเบรกให้ใหม่ก็คือเอาแบบเบรก soft ๆนะวิ่งปุ๊บแล้วเรากดเบรกเนี่ยมันมันจะไม่ล้อลากนะมันจะค่อยๆ slow ก็คือค่อยๆเบรกเพราะถ้าเบรกล้อลากล้อลากเลยเดี๋ยวเฟืองบายสี มันจะแตกง่ายนะครับผม ทีนี้ก็จะ ทนมือ คุณลูกค้าแล้วครับนะฮะ ก็เหมาะกับ มือใหม่มือเก่า นะฮะ เป็นรถที่ราคาไม่แพงแล้วก็อะไหล่ค่อนข้างจะหาง่ายนะครับผม นะสามารถปรับ อ่ามุมองศาล้อนะครับผมจะให้มันหุบจะเปิด ล้อหน้าก็คือ toe in toe out อะไรประมาณเนี้ยครับ แล้วก็ camber อะไรประมาณเนี้ยมุมองศาล้อเนี่ยสามารถปรับแต่งได้ตามที่เรา ต้องการ หรืออยากจะเรียนรู้ก็เอาไปปรับปรับเล่นนะฮะ ไปลอง อ่า ทีนี้มาเล่นกันดีกว่า ลืมแล้วคุยมาก ตัวนี้เป็น อ่ามอเตอร์ brushless นะครับผมเอาลุกขึ้น โอ้ย มันเป็นเขาเรียกอะไร ทรายขี้เป็ด ทางมันเป็นทรายขี้เป็ดมันลื่นฮะ มันก็วิ่งเร็วนะฮะ แต่เพียงแค่ว่ามันลื่นแค่นั้นเอง <laughs> เข้าป่า รอแป๊บนึง อ่า เดี๋ยวเราเปลี่ยนทางเล่นฮะ มาเล่นทางมาตอยดีกว่านะครับผม ก็เป็นประเภทมอเตอร์ brushless นะครับผม สามเซลล์นะฮะ เห็นไหมครับ พอเรากดเบรกเนี่ย มันจะไม่ลากทันทีนะ เห็นไหมครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวจะวิ่งมาแล้วก็จะเบรกให้ดู เห็นไหมครับ มันจะไม่เบรกลากนะฮะ มันจะอ่า soft brake แบบชะลอนะฮะ ก็ วิ่งมันดีนะครับผม ตะกุยหมดนะฮะ ยกหน่อยๆนะครับผม ก็ สนุกแน่นอนนะครับผม กับรถ maxma นะฮะ อ่าพอเราเบรกใช่ไหมครับ ถอยหลัง อ่าทำงานได้ปกติเหมือนเดิมแล้วนะครับผม ครับอ่าเดินหน้าดูรีโมทนะ เดินหน้าเบรก เห็นไหมครับ รถมันจะ soft ๆนะครับผม ทีนี้เฟืองเฟืองรถบังคับของเราก็จะอยู่กับเราได้นานนะครับ แบตก้อนหนึ่งก็เล่นได้นานนะครับผม ตัวนี้เป็นสามเซลล์สองพันสองนะฮะ นะฮะ speed ก็เป็นของ อาร์ ที อาร์ ครับ speed อาร์ ที อาร์ อ่าเดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในมันเป็นยังไงบ้าง มอเตอร์ speed ร้อนไหม waterproof speed ไม่แน่ใจกี่แอมป์หกสิบหรือ แปดสิบหรือเท่าไหร่ไม่รู้นะ อ๋อหกสิบ อาร์ ที อาร์ เขาเขียนว่าหกสิบนะฮะ หรือเปล่า ใช่สิ โอ้โห ไม่ร้อนเลยนะ มอเตอร์ไม่ร้อนเลยครับ จับได้สบายเลยนะฮะ ก็ ก็เล่นสี่เซลล์ได้นะฮะ แต่ speed ไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่า <laughs> ผมก็ไม่ค่อยได้ติดตาม อ่า speed อาร์ ที อาร์ ตัวนี้นะฮะ มัน อ่า หกโวลต์ สามแอมป์ รู้แต่ว่า บี อ๋อ สาม เอส นี่ไง ตรงพัดลม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง อ๋อ เขาบอกว่าได้แค่ สองสาม ลิโพนะครับผม นะ ตัวนี้ถ้าจะเอาแบบให้แรงระเบิดระเบ้อเลยก็ น่าจะเป็นสี่เซลล์นะฮะ ยกเต็มๆแน่นอน เพราะตัวนี้มอเตอร์ อ่า อยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อย เค วี นะครับผม น่าจะ น่าจะเล่นสี่เซลล์อะ ลอยอย่างนี้เลย แต่ขนาดนี้ก็เล่นดีครับ คือถ้าเราไม่ ไม่ไปเน้นยกล้อก็เล่นดี เพราะว่าเฟือง ทุกอย่างมันจะทน มันจะอยู่กับเราได้นานนะ ถ้ามันยิ่งแรงมากๆ อ่า ทุกอย่างมันก็จะหลวมนะฮะ พวกเนี้ย ลูกปืนล้อ ปีกนกอะไรพวกเนี้ย เพลาขับต่างๆ เฟืองใบสีนี่ประจำเลยนะฮะ นะครับผมนะฮะ ก็ถ้าแบบนี้ก็อยู่กับเราได้นาน เล่น อ่า ไม่ต้องเข้าอู่บ่อยนะฮะ ประมาณนั้น ก็จะแนะนำประมาณนี้ มอเตอร์ไม่ร้อนครับ เล่นจนแบตหมดเลยก็ได้นะฮะ ไม่มีปัญหาครับผม มอเตอร์ speed ไม่มีพังแน่นอน นะฮะ ถ้าเราเล่นบนพื้น แบบนี้หรือพื้นลูกรังนะฮะ เราไม่ได้ไปเล่นในทราย อะไรที่แบบแบบโคลนหนืดๆอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบมันทำให้ล้อ ขับเคลื่อนได้ช้าแบบมันหนืดมันฝืดอ่ะ มันถ้ามันหนืดมันฝืดมากๆ มันจะกินสองตัวนี้ มันจะทำงานหนักนะฮะ ร้อนแล้วมันก็จะร้อนมาถึงแบตเตอรี่นะครับผม แค่นั้นเองไม่มีอะไร ถ้าเราเล่นพื้นอย่างเงี้ยธรรมชาติแบบกดไปนะครับ ยังไงก็ไม่พังนะฮะ ล็อกลากได้แบบยาวๆไปเลยนะฮะ ไม่พัง โอเคนะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับพี่ๆลูกค้าท่านใดสนใจกับงานประกอบซ่อมเซ็ต รถเรือเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์นะครับผม รถเรือเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ติดต่อสอบถามได้นะครับ กับงานซ่อม หรือพี่ลูกค้าอยากได้ใหม่ๆ รถอย่างเงี้ยอยากซื้อใหม่ๆ เอาแบบวิ่งอย่างนี้เลย ก็เราก็จัดให้ได้นะครับผม ก็มีมีมีอยู่นะฮะ นะฮะ ฝากช่องทาง YouTube นะครับ สมบูรณ์ เพ็งศรี Rc ปากช่องนะครับผม อ่าอยากจะติดต่องานประกอบงานซ่อมงานเซ็ตก็ ทัก Facebook นะครับผมชื่อสมบูรณ์ เพ็งศรีนะฮะทางไลน์ทางไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด สอง แปด หก หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง ติดต่อทางไลน์นะครับผมก็เสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวจะส่งคืนคุณพี่ลูกค้าเอาไปซิ่งได้เลยนะครับผม ก็ เล่นสนุกดีนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ